วันนี้พบกับผมหนุ่มศรีธนันชัยจะพามาตรวจสอบสิทธิการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะว่ามีหลายคนนะครับอยากจะทราบว่าลงทะเบียนไปนานแล้วทำไม ยังไม่รู้ผลสักทีนะครับวันนี้ผมจะพามาตรวจ สอบสิทธิ์กันง่ายๆนะครับด้วยมือถือผ่านแอปพลิเคชัน Chrome นะครับอันดับแรก หยิบโทรศัพท์มือถือเข้ามานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Chrome นะครับตรงสีเขียวๆวงกลมนะครับมือจิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้ามาแล้วนะครับ ไปค้นหานะครับพิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผมพิมพ์มาแล้วนะครับใครที่ยังไม่พิมพ์ก็พิมพ์ตามผมนะครับพอพิมพ์เสร็จก็มือจิ้มเข้าไป นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับตัวแรกเลยนะครับจะเขียนว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 อันนี้จิ้มเข้าไปเลยครับ พอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นหน้าเว็บเพจของโครงการขึ้นมา ครับ มันจะมีช่องมาให้2ช่องนะครับที่เขียนว่าการลงทะเบียนปิด 31 ตุลา 2565 แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่เราจะใช้เข้าไปตรวจสอบสิทธิการลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเนี่ยไงช่องตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเป็นช่องนี้ที่เราจะใช้นะครับแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพามาเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับอันดับแรกเราลองลงมาเลื่อนดูก่อนว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง ตรงนี้ระยะเวลาโครงการ ตรงนี้จะบอก ระยะเวลาตั้งแต่เราลงครั้งแรกเลยครับก็ไม่มีอะไรมากก็บอกว่าครั้งที่1เปิดรับลงทะเบียนตัวที่2ประกาศผลการลงทะเบียนที่เรารออยู่เป็นตรงที่ข้อ2นะครับแล้วก็ข้อที่3ประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติ ข้อที่4ยืนยันตัวตนนะครับอันนี้เราผ่านไปก่อน ช่องทางการลงทะเบียนและเอกสารประกอบตัวนี้ก็เลื่อนไป ช่องที่2อันนี้ก็เลื่อนไปอีก ตารางประกาศผลการลงทะเบียนอันนี้ก็เลื่อนไป ตรงนี้ครับที่เราอยากจะทราบก็คือการประกาศผลการลงทะเบียนนะครับตรงข้อ1เดือนกันยาตรงนี้จะบอกว่า เราลงทะเบียน เมื่อไหร่ แล้วก็ข้อ2ตัวที่เรารอนี่ก็คือเดือนมกราคม66ตัวนี้ที่เขาจะ ประกาศผลให้เราตรวจสอบคุณสมบัตินะครับว่าเราได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ข้อ3เนี่ย ก็บอกว่าการยืนยันสิทธิ์เพื่อ การยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์นะครับก็คือถ้าเราผ่านข้อ2เสร็จแล้วเราถึงจะได้ข้อ3นะครับ ตรงข้อ4นะครับ ข้อ4นี้ก็คือต้องผ่านข้อ3ก่อนเราได้รับการยืนยันสิทธิ์นะครับและเราถึงจะ ได้รับสิทธิ์การใช้บัตร ที่ทางกระทรวงการคลังเขา อนุญาตให้เราใช้นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรา เลื่อนไปข้างบนนะครับไปช่องตรวจสอบสถานะ แล้วก็เข้ามาตรงช่องตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมือจิ้มเข้าไปเลยครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมันก็จะมีช่องรายละเอียดมาให้เรากรอกมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับเราจิ้ม กรอกเลขบัตรประชาชนเข้าไปครับ วันที่เกิดเดือน แล้วก็ปีพ.ศ. หลังจากที่เรากรอกข้อมูลของเราครบถ้วนแล้วเราเลื่อนขึ้นไปนะครับจะพบข้างล่างด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ เขาจะ เขียนไว้ว่าตรวจสอบข้อมูลให้เรานิ้วจิ้มเข้าไป พอจิ้มเสร็จนะครับเขาก็จะมีข้อมูลมาให้เราว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับแล้วก็มีข้อ1ข้อ2มาให้เราเขาก็จะอธิบายว่าข้อ1เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนแล้วข้อมูลครบถ้วนเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับในส่วนข้อ2นะครับถ้าตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่า ข้อมูลการลงทะเบียน ไม่สมบูรณ์นะครับให้ ผู้ลงทะเบียนเนี่ย ไปตรวจสอบข้อมูลที่หน่วยงานที่ลงทะเบียน ที่ใกล้บ้านเรานะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ นะครับเป็นจุดที่เรามาเช็คว่าผลการเรียงลงทะเบียนของเราเป็นยังไงนะครับมันจะขึ้น ช่องอย่างนี้มาแสดงว่าผลการลงทะเบียนของเราเนี่ยที่ลงไปครั้งแรกเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับก็คือเนี่ยขึ้นว่าเครื่องหมายถูกคือผลการลงทะเบียนมันก็จะเหลืออยู่อีกช่องผลการพิจารณาคุณสมบัติและก็ผลการยืนยันตัวตนนะครับ ตอนนี้ นะครับผลการลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือผลการพิจารณาคุณสมบัติถ้าผลการพิจารณาสมบัติ ของเราผ่านนะครับเราก็ไปยืนยันตัวตนนะครับช่องที่3ยืนยันตัวตนที่ไหนนะครับก็เป็นหน่วยงานราชการที่ใกล้บ้านเราจะมีธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสิน และก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.นะครับตรงนี้สำหรับผู้ที่ ได้รับสิทธิ์ครบถ้วน แล้วสำหรับมีบางคนนะครับที่ช่องที่2เนี่ย ผลการพิจารณาคุณสมบัติไม่ผ่านแล้วจะต้องทำยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับไปดู นะครับ ในช่องหน้าหลัก นะครับในช่องหน้าหลักการประกาศผลการลงทะเบียนตรงข้อ2นะครับเดือนมกราคม 2566นะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้ว ก็คือตามที่ผมพูดมาข้างต้นนะครับก็คือยืนยันตัวตน แล้วก็ รอให้กระทรวง การคลังเขาอนุมัติวันที่เราจะมีสิทธิ์ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเนี่ยไม่ผ่าน แล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์อุทธรณ์นะครับเราถามว่าเอาแล้วอุทธรณ์คืออะไรนะครับ อุทธรณ์ก็คือการที่เราไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่เขาบอกว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า เราไปลงทะเบียนด้วยกัน2คนกับเพื่อนนะครับเป็นผู้มีรายได้น้อยเหมือนกันประกอบอาชีพเหมือนกันทำไมอีกคนหนึ่งได้แต่ทำไมเราถึงไม่ได้นะครับนี่คือการที่เราไม่เห็นด้วยว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเราก็ไปหน่วยงานที่เราลงทะเบียนครั้งแรกนะครับแล้วก็ไปยื่นเอกสารขออุทธรณ์ว่า ทำไม เราถึงไม่ได้นะครับให้เขาตรวจสอบดูว่า เอกสารของเราเกิดการคลาดเคลื่อนกรอกข้อมูลไม่ครบผิดพลาดยังไงนะครับแล้วเราก็ไปยื่นเอกสารอุทธรณ์ตรงนั้นนะครับเผื่อที่จะมีโอกาสได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่มธนัญชัยนะครับก็ได้นำความรู้ ที่พอมีนะครับเกี่ยวกับการตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาให้เพียงเท่านี้ วันนี้ถ้าใครชอบ คลิปนี้ ยังไงก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้หนุ่มศรีธนัญชัยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ